ท่านผู้ชมมื้อนี้สิเฮ็ดลูกชิ้นอีกเด้อจ้า มาเบิ่งเครื่องปรุงเด้อจ้า กระเทียมสองกีบเด้อจ้า เพราะว่าแล้วแต่ผู้ใดสิมักความฉุนของกระเทียมเนาะจ้ะ แต่ว่ายายจันจะใส่กระเทียมสองกีบเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตามด้วยชูรสสามช้อนชาเนาะจ้ะเนาะ สามช้อนชานะคะ ต่อด้วยรสดีค่ะ ต่อด้วยรสดีสามช้อนชาเหมือนกันค่ะ สามถึงสี่ช้อนชานะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เพิ่ม แต่ยายจันเนี่ย ไม่ชอบความเค็ม แล้วก็ ซอสจ้ะ ซอสหอยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เรากะเอา อืม แล้วก็น้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ จากนั้น เราก็ใส่ถุงมือนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมค่ะ ที่เราโขลกไว้สองกีบนั่นแหละจ้ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำค่ะ แล้วแต่ความชอบนะคะ มาคลุกให้มันเข้ากันเนาะจ้ะเนาะ ถ้าผู้ใดอั่น ว่าขี้ข้านอันขยำขี้ข้านขยำก็เอาใส่เครื่องตีเอาเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่ายายจันว่าเฮ็ดหน่อยก็เลยอั่น ใส่มือขยำเอาเนาะจ้ะ เมื่อมันเหนียวได้ที่แล้วเนาะจ้ะเฮาก็มา ปั้นปั้นเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะปั้นเป็นก้อนแล้วก็ เอาลงใส่น้ำร้อนเนาะจ้ะเนาะอืม ผู้ใดมักลูกใหญ่ก็เฮ็ดกำใหญ่เนาะจ้ะ ผู้ใดเฮ็ด ผู้ใดมักลูกน้อยก็เฮ็ดกำน้อยจ้า ตามใจชอบเด้อจ้า จ้ะ เยอะ ได้จัง นี่จ้ะลูกชิ้นยายจันก็เริ่มลอยตัวขึ้นมาแล้วเนาะจ้ะจากนั้นเราก็มาตัก นอกน้ำเย็นเนาะจ้ะเป็นอันว่าเสร็จนะคะ